ครับตามติดชีวิตครูเวร1วันครับ จะเป็นยังไงไปด้วยกันครับ Let's go เส้นทางเดิมครับจากแกรนด์วิลล่าไปเทศบาลสันป่ายางนอม
ผม เป็นคุณครู มาหลากความรู้ คุณครูสังคม
โดยใช้เส้นทางเลียบรถไฟ
ได้หมด
ครับ
มีทุกอารมณ์
เหมือนเดิมครับตอนนี้
หลากหลาย
เข้าสู่เส้นทางเลียบรถไฟครับ
หลากมุมสังคม เชิญมารับชมช่องคุณาจ๊ะว๊ะ
ต้องระวังรถหน่อยนะครับ นี่บรรยากาศเช้าๆครูเวรก็ต้องไปโรงเรียนเช้าหน่อยนะครับตอนนี้
เป็นนานเป็นครูก็ได้ เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุก
6:20 นาทีออกจากบ้านนะครับ
คน อยากรู้
กับบรรยากาศแดดส่องรำไร
อยากถามอยากชมติดตามด้วยทุกคนช่องคุณาจ๊ะว๊ะ
นะครับตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับ แต่ท้องฟ้าก็ยังมีเมฆ คิดว่าวันนี้ฝนคงตกนะครับในจังหวัดลำพูน แต่ตอนนี้ตอนเช้านะครับมีแดดออกรำไรมาเล็กน้อยนะครับ บรรยากาศสบายๆตอนเช้านะครับ นี่บรรยากาศการไปทำงานของครูเวรวันนี้วันพฤหัสที่ 7 กันยายน 2566 นะครับ บรรยากาศยามเช้านี่ฟินมากนะครับเส้นทางนี้ รถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาถึง สะพานดำนะครับซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำกวงที่คุณหนานเคยบอกนะครับ บรรยากาศดีๆ ไออุ่นยามเช้าของทุกวัน ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกัน กับใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เคยสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่าง ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง SPYN เทศบาลสันป่ายางนอมแล้วนะครับ เดี๋ยวตามติดชีวิตครูเวรวันนี้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวคุณหนานจะต้องมาอยู่เวรตรงนี้นะครับหน้าโรงเรียนตรงนี้ นี่ก็ขอบคุณลุงศักดิ์ที่ เมตตาเอากรวยมาตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่โรงเรียนเทศบาลสันป่ายางหน่อมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมี ป้าๆลุงๆแถวๆนี้นะครับคนในชุมชนเขามาออกกำลังกายนะครับทุกเช้าเวลาเรามาโรงเรียนเช้าๆเราจะเห็นนะครับ ป้าเขาก็ออกกำลังกายบางคนก็เอาหมามาเดิน อาจจะเอาหมามาขี้ก็ได้ไม่รู้นะครับ แต่เขาก็มาเดินทุกวันนะครับ ในโรงเรียนเห็นไหมครับเห็นป้าๆเขาไหมครับป้าๆลุงๆเขาออกกำลังกายครับครูยังไม่มาสักคนเลย วันนี้ครูหนาน number one นะครับ ซึ่งเพราะว่า เราเป็นครูเวรเนาะก็ต้อง มาเช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวนักเรียนก็จะมาแล้วนะครับ อันนี้ถึงแล้วขออนุญาตไปเซ็นชื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้นะครับครูหนานพามาติดตามชีวิตครูเวร1วันนะครับ ว่าครูเวรโรงเรียนเทศบาลสันป่ายางนอมนะครับ ออกบ้านกี่โมง และจะได้เข้าบ้านกี่โมงนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปรับชมภารกิจครูเวร1วันนะครับ กับครูหนานว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมกับครูหนานครับ อะไรก็ จะได้เป็นหลักฐานนะครับนี่ครูกิ่งแก้วก็มาแล้วครับ ผู้ที่มาโรงเรียนเช้าทุกวัน นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยครับ ตอนเช้า วันนี้ฝนน่าจะตกนะครับนี่ บรรยากาศโดยรอบนะครับ เช้าๆของ เทศบาลสันป่ายางนอมนะครับนี่เดี๋ยวนักเรียนก็จะ เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปอยู่เวรกับคุณหนานครับ เร็วๆนี่นะครับ นักเรียนก็นี่มาเช้านะครับ เดินข้ามถนนสวัสดีครับ นี่สองพี่น้องครับ เดินเข้าโรงเรียนไป อย่างหนึ่งเวลามาอยู่เวรนะเห็นอย่างที่มันบดบังนะครับทำให้เกิดอะไรแต่นักเรียนเขาก็จัดการครับ ยืมของลุงพันลงมาครับจัดเลยครับ มันบังเวลารถนักเรียนมาจอดนะครับเขาก็ตัดเลยครับ ความงามไว้ทีหลัง ความปลอดภัยนักเรียนต้องมาก่อนครับ นี่นะครับ ชีวิตเด็กน้อยก็ลงมาจากรถนะรถบางคันก็จะส่งข้างนอกนะครับ รถบางคันก็จะเข้าไปที่โรงเรียนนะครับ บางไหนที่เขาไปส่งโรงเรียนอื่นเขาก็จะมาจอดแวะแบบนี้นะครับ นี่ครับ รถมาแล้วครับนี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 มาแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องน้อยๆนะครับ อันนี้ก็ ลงรถนะครับ นี่รถก็จะมาจอดแบบนี้ทุกวันนะครับ เด็กก็จะลงสวัสดีครับ นี่ครับเด็กก็จอด ทางเด็กน้อยอนุบาลนะครับ พี่มัธยมมาหมดเลยนะครับ นี่ อันนี้น้องน้อยๆก็จะมาสองคนพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ นี่ นี่น้อง อันนี้ก็ดูแลน้อง สวัสดีครับ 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 เวลาผู้ปกครองมาส่งนักเรียนก็จะมาส่งตรงนี้นะครับนี่ รถก็จะมาจอดตรงนี้นะครับนี่แล้วก็วนออกไป นี่ เดี๋ยวมาดูตอนเย็นจะคับคั่งกว่านี้นะครับ นี่นักเรียนก็เดินเข้าโรงเรียนมานะครับ นี่ สวัสดีครับ นะครับบรรยากาศผู้ปกครองมาส่งนักเรียนตอนเช้าๆนะครับนี่ บางคนก็ส่งแล้วยังไม่ไปนะครับ เป็นห่วงลูกตัวเล็กๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่นะครับนี่ บรรยากาศเช้าๆดีๆนะครับ บรรยากาศ ผู้ปกครองมาส่งนักเรียน นี่ ส่งแล้วก็หอมแก้ม เนี่ยเดินเข้าโรงเรียนมาแล้วครับนี่ นะครับ ต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันนะครับบางคนก็มารถยนต์บางคนก็มารถสามล้อบางคนก็มามอเตอร์ไซค์ เป็นธรรมชาติของชีวิตครับต้นทุนเราไม่เท่ากัน นี่นะครับนี่ ครับ เห็นไหมครับ เห็นนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศต่อไปนะครับ วันนี้นึกว่าฝนจะตกนะครับแต่ตอนนี้แดดออกแล้วครับสามารถเข้าแถวทำกิจกรรมได้อย่างสมบูรณ์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อถึงตอนกลางวันนะครับเราก็ได้มา ตักข้าวตักอาหารให้นักเรียนนะครับเพราะว่ามันสืบเนื่องมาจากการมาตรการโควิดเมื่อครั้งก่อนนะครับเราก็เลยตักอาหารให้นักเรียนนักเรียนได้รับประทานอาหารพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาเลิกเรียนแล้วนะครับ 3:30 ตอนนี้ นักเรียนก็มารอผู้ปกครองอยู่บริเวณหน้าเสาธงนะครับนี่ ผู้ปกครองก็มารอรับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครูหนานจะไปอยู่เวรที่นู่นนะครับที่หน้าประตูทางออกเพื่อดูนักเรียนข้ามถนนนะครับนี่ นี่นะโรงเรียนตรงนี้ครับ ไปครับไปอยู่เวรหน้าประตูกับครูหนานครับ มาคุยไปอยู่เวรแล้ว นะครับบรรยากาศของผู้ปกครองมารับนักเรียน นี่ครับประมาณนี้นะครับ รถก็จะมาจอดแถวนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างวุ่นวายหน่อยนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่เวรบริเวณด้านทางออก ซึ่งเป็นประตูตรงฝั่งทางที่เราดูตอนเช้าที่อยู่เวรอยู่คือฝั่งโน้นนะครับแต่นี่จะเป็นฝั่งทางออกแต่ตอนเย็นก็จะมี ลุงเทศกิจนะครับมาช่วยดูรถ เวลาเด็กข้ามถนนนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวนักเรียนก็จะมานะครับเดินมาถ้าข้ามถนนไปเอารถฝั่งโน้นหรือว่าไปรอรถ สีฟ้ารถเชียงใหม่ก็ จะไปรออยู่ตรงโน้นนะครับเราก็ต้องมา ดูแลเด็กข้ามถนนนะครับ ครับเวลานักเรียนกลับบ้านตอนค่ำ เราก็ต้องมาดูแลนะครับเด็กข้ามถนนแบบนี้โดยมี ลุงเทศกิจนะครับคอยมาดูแลความปลอดภัยของเด็กด้วยนะครับนี่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายโชคดีโชคดี นี่แหละครับภารกิจของครูเวร ในวันพฤหัสนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนักเรียนออกมาจากโรงเรียนนะครับนี่ รถก็ออกตรงนี้นะครับดีอย่างนึงนะครับตอนนี้ทางโรงเรียนเรานะครับทำระบบกล้องวงจรปิดนะครับนี่ ทั่วโรงเรียนเลยนะครับทั้งหน้าโรงเรียนแล้วก็บริเวณอาคารต่างๆนะครับนี่ เพื่อความปลอดภัยของเด็กนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับนี่ สำหรับภารกิจอยู่เวร ก็จะประมาณนี้นะครับซึ่ง เราก็นั่งรอนักเรียนนะครับจนนักเรียน คนสุดท้ายกับครูเวรถึงจะกลับได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นภารกิจที่ ยาวนานนะครับถ้าเป็นครูเวร1วัน มาเมื่อเช้าครูหนานออกบ้าน 6:20 นะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะต้องกลับเข้าบ้านกี่โมงนะครับนี่คือภารกิจของครูเวรนะครับต้องดูแลเด็กจนถึงคนสุดท้ายออกจากโรงเรียนครูเวรทุกคนถึงจะ กลับบ้านได้นะครับสำหรับวันนี้ครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับ ใครมีอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วเราไปเจอกันในเรื่องต่อไปในช่องครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับสำหรับวันนี้ครูหนานสวัสดีครับ